สวัสดีค่ะ ที่นี่สำนักงานกศนจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้จัดโครงการปลูกต้นไม้นะคะ ในวันวิสาขบูชาค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ สำนักงานกศนจังหวัดตรังนะคะ มาเป็นผู้เป็นประธานในการเปิดพิธีนะคะ แล้วก็ได้เชิญ ท่านผู้อำนวยการศูนย์กศนอำเภอต่างๆนะคะ มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ และทางศูนย์กศนอำเภอนะคะ ก็ได้ให้นักศึกษานะคะของกศนนะคะ เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จังหวัดตรังโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านธีรยุทธ เอี่ยมตระกูลได้กำหนดให้ วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเป็นสัปดาห์แห่งพระพุทธศาสนา แล้วก็ที่ผ่านมาในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ ยี่สิบหก ของศตวรรษ ในเรื่องของพุทธยันตี
โอเค